ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cryptalk เหมือนเดิมนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมก็มาอยู่ด้วยกันกับ อี พี ที่ห้านะครับที่จะมาพูดเกี่ยวกับในเรื่องของ วิธีในการเก็บรักษา seed ให้ปลอดภัยนะครับหลังจากที่ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราพูดกันในเรื่องของ seed ไปแล้วนะครับผมว่า seed คืออะไรนะครับมันมีความสำคัญยังไงนะครับแล้วก็มันเกี่ยวข้องกับการใช้เงินบนโลกคริปโตยังไงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ดูแล้วก็ติดตามกันมาต่อๆเป็น อี พี เนี่ยนะครับน่าจะเข้าใจในเรื่องเหล่านี้แล้วนะครับวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับวิธีในการเก็บ seed ให้ปลอดภัยนะครับจากโจรหรือว่าจากมือแฮกเกอร์ที่ต้องการจะมาขโมยเงินเรานะครับซึ่งตัวต้องบอกก่อนว่าตัวของการเก็บเงินตัวนี้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่า จากที่ผมได้อธิบายมาแล้วถ้าเกิดว่าใครได้ดูกันมาเป็น อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงกันมาเนี่ยนะครับทุกคนจะรู้นะครับว่าในโลกของคริปโตเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีตัวกลางหรือว่าไม่ได้มีคนควบคุมอย่างเช่นธนาคารหรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆที่จะคอยมากำกับดูแลให้เรานะครับซึ่งอย่างเช่นตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเงินหายเนี่ยก็สามารถมีโอกาสที่จะดึงกลับมาแล้วก็คืนได้อยู่ใช่ไหมครับเพราะว่ามีตัวกลางในการควบคุมใช่ไหมฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยในเมื่อมันเป็นโลกคริปโตแล้วเนี่ยนะครับไม่มีคนมาควบคุมให้เรานะครับแล้วก็ไม่มีตัวกลางอย่างธนาคารเนี่ยเวลาเงินหายเนี่ยไม่สามารถดึงกลับคืนมาได้แล้วฉะนั้นเนี่ยในการเก็บรักษาเงินเนี่ยนะครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับเงินมันก็อยู่ในบล็อกเชนอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเก็บดีๆเนี่ยก็คือ seed นะครับที่เปรียบเสมือนเป็นพวงกุญแจนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับแล้วก็สามารถเอากุญแจเหล่านี้เนี่ยนะครับผมไปใช้เงินที่อยู่ในโลกบล็อกเชนนั่นเองนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังงงที่ผมพูดมานะครับแนะนำให้ไปดูคลิปย้อนหลังก่อนละกันนะครับจะได้เข้าใจว่าตัวของ private key public key นะครับผมมันเกี่ยวข้องกับ seed ยังไงแล้วก็มันคืออะไรแล้วก็ใช้งานเงินได้ยังไงนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะรู้ว่าโอเคตอนนี้ seed เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นตัวเลข หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับที่เป็นตัวเลข random ออกมานะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับทางแอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Trezor Ledger Ronin MetaMask เหล่านี้เนี่ยนะครับเขาก็จะสร้างตัวของ Seed Backup ออกมาด้วยนะครับเอาไว้เวลาที่ตัวของอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์สูญหายเสียหายอะไรเงี้ยไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เนี่ย เราก็จะสามารถนำ Seed Backup สิบสอง คำ สิบแปด คำ ยี่สิบสี่ คำเหล่านี้นะครับมาทำการ Backup ผ่าน Wallet ใหม่ได้นะครับแล้วก็สามารถใช้เงินหรือว่าใช้กุญแจที่อยู่ใน seed ใหม่ได้นั่นเองนะครับโอเคตอนนี้เรารู้แล้วนะครับผมว่าโอเค seed เนี่ยคืออ่า seed backup เนี่ยคือคำประมาณ สิบสอง คำ สิบแปด คำ ยี่สิบสี่ คำนะครับมันเป็นคำที่เราสามารถจดจำได้ง่ายนะครับแต่ทีนี้คำถามก็คือเราจะเก็บยังไงให้ปลอดภัยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเจอ seed ประมาณ ยี่สิบสี่ คำเนี่ยคือบางทีเราจำทีเดียวเนี่ยมันก็ปวดหัวใช่ไหมครับหรือว่ามันจำไม่ได้นะครับก็ต้องเก็บไว้ให้ปลอดภัย นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับวิธีในการเก็บรักษา seed ให้ปลอดภัยกันนะครับตอนนี้ seed มีประมาณ สิบสอง คำตามตัวอย่างนะครับทีนี้ถ้าสมมติถ้าเกิดว่าเราได้มันมาแล้วเนี่ย เราจะเก็บ seed ยังไงให้ปลอดภัย นะครับคำถามก็คือว่าเราจะเก็บ seed ยังไงให้ปลอดภัยซึ่งจริงๆเนี่ยมันตอบได้ไม่ยากเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเก็บแบบไหนก็ได้นะครับที่ไม่ใช่แบบดิจิตอลนะครับอย่างเช่น ถ่ายรูปนะครับบันทึกลงบน Notepad นะครับหรือว่า เก็บไว้ในอีเมลอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแบบไหนก็ได้ที่ไม่ใช่แบบที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับซึ่งวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็คลาสสิกที่สุดแล้วก็มีคนที่ ใช้งานที่สุดนะครับก็คืออันแรกเลยเนี่ยจดใส่กระดาษนะครับอันนี้ผมก็ใช้เหมือนกันแล้วก็เชื่อว่า หลายๆคนที่ใช้งานคริปโตเนี่ยก็จะเก็บ seed แบบนี้นะครับก็คือจดใส่กระดาษอันนี้นิยมมากสุดแล้วนะครับก็คือเอากระดาษมาสักแผ่นหนึ่งนะครับเวลาเขาให้ seed มาเนี่ยเราก็จดใส่กระดาษไว้แล้วก็อาจจะพับไว้พับเก็บไว้นะครับเก็บไว้ในตู้เซฟอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ากระดาษเนี่ยมัน มันก็คือกระดาษนะครับถ้าเกิดว่าเกิดไฟไหม้หรือว่าเกิดน้ำซึมอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะทำให้ตัวหนังสือที่เราเขียนไปหรือว่าจดลงไปเนี่ยเกิดการ ไม่ชัดเจนหรือว่าขาดหายได้หรือว่าสูญหายได้นะครับมันก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เขาได้ทำขึ้นมาก็คือว่าแทนที่เราจะจดไว้ในกระดาษเนี่ยก็ทำเป็นตัว crypto steel ละกันนะครับก็จะเป็นตัวของโลหะไม่แน่ใจว่าเป็นโลหะหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นแบบพวก วัสดุที่ทนไฟนะครับซึ่งมันก็จะสามารถเอาตัวของคำเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปได้นะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับเวลาเจอไฟไหม้อะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะทำให้มันเนี่ยไม่เกิดการสูญหายด้วยนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับที่ถ่ายรูปนะครับผมถ่ายรูป จดไว้ในบนมือถือนะครับจดไว้ในอีเมลนะครับผ่าน ฝากไว้ใน ไลน์ อะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ผมจะมาพูดในเรื่องของข้อควรระวังนะครับทีนี้นะครับข้อควรระวังข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือห้ามถ่ายรูป seed เด็ดขาดนะครับบางคนเนี่ยขี้เกียจนะครับไม่อยากจดนะครับขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปทานข้าวเสร็จเนี่ยจะมาจดแล้วก็ลบรูปทิ้งเนี่ยซึ่งอันนี้ก็ เสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่ามันมี case study ตรงนี้มาแล้วผมเคยไปอ่านมาแล้วนะครับมีพี่คนนึงเขาถ่ายรูปประมาณห้านาทีนะครับแล้วก็จดไว้แล้วก็ลบทิ้งนะครับแต่ว่าโดนแฮ็กอยู่ดีนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของโจรเนี่ยอาจจะมีฝังมัลแวร์หรือว่าตัวของมี อะไรไม่รู้นะครับที่ฝังอยู่ในมือถือแล้วนะครับแล้วก็เวลาเจอ seed สิบสองคำเนี่ยมันก็ดูดคำเหล่านั้นเนี่ยออกไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับแต่ว่าจุดนี้เนี่ยนะครับเอาไว้ง่ายเลยนะครับถ้าไม่อยากเจอปัญหาแบบนี้หรือว่าเงินหายเนี่ยก็คือห้ามถ่ายรูป seed เด็ดขาดโอเคไหมครับอ่าข้อที่หนึ่งเนาะตัวนี้ห้ามถ่ายรูป seed นะครับ ข้อที่สองนะครับก็คือห้ามจดบันทึกไว้บนมือถือหรือว่าบนคอมนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมว่าการใช้งานบนโลกดิจิตอลบนคอมบนมือถือเนี่ยนะครับคือทุกๆคนเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าอย่างเช่นมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็ทำให้เข้าถึงง่ายนะครับอาจจะมีไวรัสต่างๆนะครับที่มาเข้าถึงคอมเราได้นะครับก็ เอาชัวร์ๆเนี่ยก็ไม่ควรจะจด seed นะครับไว้บนมือถือหรือว่าบนคอมจะดีที่สุด นะครับป้องกันไว้ก่อนละกันนะครับข้อสามนะครับห้ามบันทึก seed ไว้บนโลกออนไลน์นะครับอันนี้ก็เจอมาเยอะเหมือนกันหลายๆคนเนี่ยเจอแฮกเงินก็เพราะแบบนี้นะครับ ไม่อยากจะจดบันทึกบนในกระดาษนะครับแต่ว่าอาศัยการเก็บไว้ในอีเมลแทนนะครับเพราะว่าอีเมลเนี่ยเราก็มี Account หรือว่ามีรหัสผ่านในการเข้าใช้งานใช่ไหมครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าอีเมลเราถูกแฮ็กหรือว่าโดนขโมย password ไปเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ seed หลุดได้ นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ควรเด็ดขาดนะครับห้ามบันทึก seed บนโลกออนไลน์ตัวนี้นะครับ ต่อมาข้อสี่นะครับ ห้ามส่ง seed ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีใครเจอนะแต่ว่าผมก็เอามาเผื่อไว้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นอลิสกับบ๊อบเนี่ยอลิสอยู่ อยู่ กรุงเทพละกันนะครับแล้วก็บ๊อบอยู่เชียงใหม่นะครับอลิสต้องการจะส่ง seed ให้กับบ๊อบนะครับแทนที่จะส่งแบบยื่นให้มือต่อมือเนี่ยปลอดภัยที่สุดนะครับแต่ว่าขี้เกียจนะครับอลิสก็ส่งผ่าน Messenger Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะทำให้ระหว่างส่งเนี่ย seed หลุดไปได้นะครับก็อาจจะทำให้เงินหายระหว่างทางได้อันนี้ก็ไม่ควรเหมือนกัน นะครับอ่าอันนี้ข้อสี่นะครับต่อมาข้อห้านะครับข้อห้ากระเป๋าแต่ละใบนะครับควรใช้ seed แยกจะดีที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เคยมีคนโดนแฮ็กเหมือนกัน นะครับอย่างเช่นตัวของ MetaMask เนี่ยนะครับเราควรจะใช้ seed ชุดที่หนึ่งเลยอย่างเช่นก็คือ MetaMask ก็ สร้าง seed มาของมันเฉพาะเลยนะครับอย่างเช่น Ronin Wallet นะครับก็สร้าง seed ใหม่เลยนะครับ Trezor ก็สร้าง seed ใหม่เลยนะครับไม่ควรจะเอา seed ของแต่ละ Wallet เนี่ยนะครับมาปนกันซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็เคยมีคนโดนแฮ็กมาแล้วนะครับก็คือเป็นเหตุผลเพราะว่าใช้ seed เดียวกันทุก wallet นั่นแหละนะครับก็คือ ตัวอย่างที่เขาเคยโดนแฮ็กมาเนี่ยก็คือว่าอย่างเช่นสร้าง seed จาก Trezor เนี่ยอย่างเช่น seed สามเนี่ยนะครับก็เอา seed สามเนี่ยมาใช้กับ Ronin นะครับมาใช้กับ MetaMask นะครับก็คือเป็นอ่าเป็น seed ชุดเดียวกันหมดเลยนะครับแต่ว่าทีนี้พอโดนแฮ็กมากระเป๋าหรือว่า wallet หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือไปหมดเลยนะครับเอาง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าเปิดช่องทางให้โจรเนี่ยสามารถแฮ็กได้หลายช่องทางนั่นเองนะครับเพราะว่า seed เนี่ยมันถูกกระจายไปแต่ละชุดหรือว่าในแต่ละ wallet นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ควรเลยนะครับที่เราจะทำแบบนี้นะครับทางที่ดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือควรจะใช้ seed แยกจะดีที่สุดเลยนะครับ MetaMask ก็สร้าง seed ใหม่เลยนะครับ Ronin ก็สร้างใหม่เลย Trezor ก็สร้างใหม่ไว้เลยนั่นเองนะครับไม่ควรจะใช้ ชุดเดียวกันนั่นเองนะครับต่อมาข้อหกนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่หลายๆคนเนี่ย ที่เล่นเกมนะครับผมแล้วก็เจอแฮ็กกันค่อนข้างเยอะแล้วก็เขาเรียกว่ามีคนไม่รู้เนี่ยนะครับทำแบบนี้กันเยอะมากนะครับก็คือข้อหกเนี่ยอันนี้ผมผมเน้นย้ำนิดนึงเนาะก็ในเรื่องของการ recovery seed นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับข้อหกก็คือว่าไม่ควรจะ recovery seed ที่อยู่บน hardware wallet เนี่ยลงบน online wallet นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่เคยใช้งานเนี่ยอาจจะงงนิดนึงนะครับอันนี้ผมขออธิบายคร่าวๆก่อนอย่างนี้ว่า hardware wallet เนี่ยนะครับมันก็เปรียบเสมือนเป็นตัวของ thumb drive นะครับหรือว่า flash drive ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลแล้วก็มีหน้าที่ในการเสียบลงบนคอมนะฮะที่ที่เอาไว้บันทึกข้อมูลนะครับซึ่ง hardware wallet ก็หน้าตาประมาณนั้นเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เก็บข้อมูลนะครับมันจะเก็บ seed นะครับ hardware wallet หรือว่า Trezor เนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ย Trezor เขาจะมีหน้าที่ในการเก็บ seed นะครับอย่างเช่น seed เนี่ยเป็นชุด seed ชุด X ละกันนะครับซึ่งอันเนี้ยจุดประสงค์ในการสร้าง hardware wallet มาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการจะสร้าง อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเพื่อแยก seed ออกจาก online wallet หรือว่าไม่ให้มันเชื่อมต่อกับ เชื่อมต่อกับ อินเทอร์เน็ตบนโลกออนไลน์นะครับแต่ทีเนี้ยนะครับในเมื่อคนที่เขาใช้งานเนี่ยเขาไม่รู้นะครับเขาก็เลยเอา seed ชุด X เนี่ย มาทำการ recovery นะครับบน MetaMask นะครับซึ่ง MetaMask เนี่ยเป็นออนไลน์ wallet นะครับซึ่งมันเสี่ยงต่อการถูกแฮ็กอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอา seed X ที่อยู่ในตัวของ hardware wallet เนี่ย มา recovery บนออนไลน์ wallet เนี่ยนะครับจะทำให้ตัวของ seed ที่อยู่บน hardware wallet เนี่ย ความปลอดภัยจะลดลงนั่นเองนะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยมันอยู่ใน hardware wallet ดีอยู่แล้วนะครับตัดการเชื่อมต่อจากออนไลน์ wallet ดีอยู่แล้วแต่ว่าทีเนี้ยพอเราเอามา recovery บนตัวของออนไลน์ wallet ปุ๊บเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่ทำให้แฮกเกอร์เนี่ยสามารถเข้ามาแฮกได้ง่ายขึ้นเพราะว่าออนไลน์ wallet ตัวนี้นะครับมันออนไลน์ตลอดเวลานะครับแล้วก็ไม่ได้ตัดการเชื่อมต่อกับโลกโซเชียลแต่อย่างใดนั่นเอง นะครับอันนี้ก็ไม่ควรนะฮะก็คือไม่ควรจะเอา seed ที่อยู่บน hardware wallet เนี่ยมา recovery บนออนไลน์ wallet นะครับถ้าเกิดว่าคุณทำไปแล้วหรือว่า recovery ไปแล้วเนี่ยนะครับมัน seed เนี่ยจากตัวเนี้ยชุด X เนี่ยนะครับถูก recover ไปแล้วเนี่ยนะครับควรจะสร้าง seed ใหม่ นะครับโยกเงินออกไปก่อนนะครับโยกเงินออกไปก่อนแล้วก็สร้าง seed ใหม่แล้วก็เอาเงินเนี่ยกลับมาใส่ที่อุปกรณ์ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่าก็จะปลอดภัยกว่านี้นะครับต่อมาข้อเจ็ดนะครับอันนี้ก็ระวังโฆษณาปลอมหน้าแรกของ Google นะครับซึ่งอันนี้ก็ในช่วงในช่วงก่อนๆหน้านี้ก็มีคนโดนเยอะเหมือนกันในเรื่องของ การเล่นเกมนะครับหรือว่าการเข้าเว็บไซต์ปลอมนะเพราะว่าโจรเนี่ยเขา คือคือเขาลงทุนมากเลยก็คือสร้างเว็บไซต์ปลอมมาแล้วก็ยิง ad นะครับให้ติดโฆษณาหน้าหนึ่งหน้าแรกของ Google นะครับซึ่งหลายคนที่ไม่ได้รู้นะครับหรือว่าไม่ได้เช็คให้ดีก่อนเนี่ย ก็คิดว่าเฮ้ยอันเนี้ย หน้าแรกหรือว่าเว็บไซต์แรกเนี่ยคือเว็บจริงนะครับก็กดเข้าไปนะครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ย สูญเสียเงินนะครับจากการถูกหลอกให้กรอก seed บนเว็บปลอมนะครับหรือว่าถูกโอนเงินไปที่ address ปลอมของโจรอะไรประมาณนี้ก็มีคนเจอมาเยอะเลยเหมือนกัน นะครับซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของ seed เนี่ย ก็อาจจะถูกขโมยเงินได้นะครับซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า seed เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับคือบางทีเนี่ยมีแพลตฟอร์มไหนที่มันแพลตฟอร์มที่คิดจะโกงอยู่แล้วเนี่ยให้เรากรอก seed ไปเนี่ยนะครับเราต้องคิดให้ดีก่อนนะครับว่าเฮ้ยแพลตฟอร์มเนี้ยมันควรจะกรอกไหมหรือว่า seed เนี่ยมันเป็นของเราเนี่ยเขาขอไปทำไม นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตามหลักแล้วเนี่ย seed เนี่ยมันไม่ได้ขอกันง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ ทำการ recovery หรือว่าทำอะไรจริงๆเนี่ยมันไม่มีให้กรอกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีแพลตฟอร์มหรือว่าเว็บไซต์ไหนที่ขอ seed เราเนี่ย เราต้องเอะใจนิดนึงแล้วนะครับว่าเอ๊ะเขาขอไปทำไม นะครับหรือว่าถ้าทางที่ดีเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องกรอกนะครับหรือว่าปิดไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ระวังไว้ด้วยเนาะตรงนี้นะครับก็มีประมาณแปดข้อนะครับที่ผมจะมาแชร์ในเรื่องของข้อควรระวังนะครับที่มีคนเจอมาบ่อยแล้วก็เงินหายกันเยอะแยะก็เพราะประมาณนี้แหละ นะครับดังนั้นเนี่ยสรุปสั้นๆเลยนะครับประมาณสองบรรทัดไม่มีอะไรมากเลยนะครับในการเก็บ seed ให้ปลอดภัยนะครับคือ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณ สองสาม หน้าเนี่ยนะครับทั้งแปดข้อเนี่ยจริงๆมันสรุปได้แค่บรรทัดเดียวก็คือไม่ควรจะจดไว้บนโลกออนไลน์นั่นแหละนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ออนไลน์เหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็ มีไวลงไวรัสต่างๆแล้วก็มีโอกาสถูกแฮ็กอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดหรือว่าทางที่ดีที่สุดในการเก็บ seed เนี่ยที่เป็นคำสิบสองคำเหล่านี้ นะครับก็จะมีสองวิธีนะครับก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ย จดใส่กระดาษ นะครับข้อที่สองนะครับก็คือเก็บไว้ใน crypto steel นะครับอันนี้ก็อาจจะปลอดภัยนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กหรือว่าเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่าทำมาเพื่อเก็บ seed โดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็ลองไปหาซื้อซื้อเองแล้วกันเนาะตัวนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีในการเก็บ seed ให้ปลอดภัย นะครับยังไงก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันซึ่งผมก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากนะครับแต่ว่าคร่าวๆหลักๆนะครับแล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆควรรู้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นั่นแหละ นะครับที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับวิธีในการเก็บรักษา seed ให้ปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับวิดีโอนี้ก็ อี พี ที่ห้านะครับน่าจะมีประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นวิดีโออีกหนึ่งวิดีโอนะครับที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถเก็บเงินแล้วก็รักษาเงินของเพื่อนๆเองเนี่ยได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยละกันนะครับที่นั่งฟังจนจบนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก่อนจบคลิปวิดีโอนี้ไปนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในโลกนี้ด้วยนะครับก็อยากจะให้รู้ในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ก่อนนะครับก่อนที่จะมาเข้ากระโดดเข้ามาในโลกจริงๆนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่ควบคุมหรือว่าเก็บเงินเองนะครับถ้าเงินหายเนี่ยไม่สามารถมีใครตามคืนเรามาได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานต่างๆโดยเฉพาะการเก็บเงินเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับโอเคนะครับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยนะครับจะมาต่อกันในเรื่องของ Crypto Wallet มีอะไรบ้างนะครับก็จะเริ่ม ลงรายละเอียดในเรื่องของ Wallet ต่างๆอย่างเช่น MetaMask Trezor Ledger แล้วก็จะเป็นวิธีในการใช้งานแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับโอเควิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ